อ่ะยิง ขั้นตอนทำหลังคาครับ ยิงแม็กเข้าไปแล้ว เดี๋ยวใส่อันนี้ไปด้วย
นี่ใส่อย่างนี้เหรอ
ใช่ไม่
ใส่แบบนี้
ใส่กลับเข้าไป
คว่ำอ่ะ
ใช่แล้ว ดูให้มันกำกึ่งกัน ขั้นตอนทำหลังคา ต้องยิงข้างนอกอ่ะ ไหนได้ไหมโอ้เด้ง
มันหนาให้มันให้ตัด
ระวังดีด ทำรองรับไว้ยิงไง หลังคามุงจาก หลังคามุงยาคา อันนี้เตียงขนาด 1.80 เมตรคูณ 2 เมตร หัวใหญ่มาก พอทำเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ เนี่ยเห็นไหมก็จะประมาณนี้ ตัวนี้อยู่ที่ราคา 4,500 ครับ เตียงนั่งเล่นนั่งพักผ่อน พร้อมขาย สนใจก็ inbox ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ครับ สวัสดีครับ